สิ่งที่ได้ไปต่อในปีนี้เหรอครับอืม การ
ไปถอยเข้าไปแล้วบอกอย่าเพิ่งเข้า
อะไรนะ
เขาแซวว่าไปเดินป่าอีก
ไปเดินป่าเหรอครับเออ ไปได้ไปต่อ อย่าเอากระเป๋าลากไปครับ
จะไปเดินอีก
สงสารลูกหาบ
แต่คนบอกอยากให้แก้มือ
อะไรฮะ
แล้วเปลี่ยนเป็นแบบแบกแบกเอาแทนได้ไหม
ได้ครับไหล่ก็จะทรุดนิดนึงแต่ก็ได้ครับแต่ไม่ครับจริงๆพี่ๆเขาแบกให้ผมก็เออแต่ก็
feel วันนั้นยังไงเรา
คราวหน้าจะไม่เอาไป
ทำไมอยู่ๆแบบเป็นกระเป๋าลากอ่ะ
เออก็ด้วยความที่เราแบบว่าติดมันมีกระเป๋าใบเดียวที่ชอบเดินทางแล้วก็เออน้องรักผมมาร์ทเขาไม่ได้บอกครับมาร์ทบอกมาเลยพี่ไม่ได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมา เราเตรียมแต่ของอย่างอื่น แล้วเราก็แบกไปแล้วมาร์ทก็ถามผมที่สนามบินเลยครับ พี่โอเอาอันนี้ไปจริงๆเหรอเนี่ยแล้วก็หัวเราะไม่หยุดเลย ผมก็เออมาร์ทคงไม่ได้คิดมากลงเครื่องก็โดนแซวอีกไปตรงแถวนั้นก็โดนด้วยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปขึ้นดอยแต่ผมก็คิด ไม่ไม่เห็นยากเลยไปได้ประจำอยู่แล้วเออไม่กลัว เออคิดว่ารถน่าจะไปจอดอะไรเงี้ยไม่น่าเดินมั้งครับใช่ ก็สุดท้ายอุ้ยเดินตั้งหกเจ็ดชั่วโมง ก็คือที่ดอยหลวงเชียงดาวครับที่ผมไปกับมาร์ทนะครับก็เขา เขาจะเป็นเหมือน เป็นส้วมที่เราเราต้องเก็บอื้อเราไปครับก็คือเขาจะให้ถุงเราแปดใบ เราจะชิงช่องเราจะอื้อก็ได้แต่ว่าเขาก็เราก็ต้องเก็บไปทิ้งในที่เดียวกันครับแบบว่าพอเราอื้อเสร็จเราก็เขา ต้องอธิบายละเอียดเลยไหม เอาถุงเนี่ยใส่เข้าไปในส้วมก่อน แล้วก็ยองยองเหลาเข้าไป พอเราเสร็จแล้วเราก็มัดใช่ไหมแล้วเราก็มันก็จะมีถังไม่เอากลับไปจะมีถังมีถังให้เอาไปทิ้งรวมกันใช่ครับเพราะว่า
จัดการให้เรียบร้อย
ใช่แต่แค่ว่าเรามีหน้าที่ต้องเคลียร์ของเรา ของใครของมันมันจะมีความแห้งแล้วก็ แย่มันจะเหนียวหน่อย แต่ก็มันมันก็โอเคนะครับผมว่าก็เป็นมันก็เป็นเพราะว่าตรงนั้นมีความเป็นธรรมชาติสูงมากแล้วก็เออเขาค่อนข้างแบบว่าอนุรักษ์อะครับมันเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าด้วยอะไรเงี้ยประทับใจทุกอย่างประทับใจทริปแล้วก็ประทับใจสถานที่ด้วยครับว่าแบบมันสวยมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าธรรมชาติมากๆไปอีกไหม ต้องดูคิวก่อน คิว ฮะ ไปมาแล้วไงก็เลยไม่รู้เดี๋ยว
ดอยอื่น
ถ้า ถ้ามาจุชวนอีก ไป ไปครับไป ต้องดูคิวก่อน โอ้แน่นเลย